พี่น้องเอาเบิ่งกันเด้อ เบิ่งสุดนี้นะ เดี๋ยวสิถามมันเบิ่งเด้อ เอ้ยจ้าจ้าจ้า
เอามึงไปตั้นทางทำไมนี่
จ้าจ้าจ้า ให้กูถามเนี่ยอันนี้กูกูถามได้อยู่ปะ
ไปยังไง
มึงพกไปหาแม่งมานี่ฮะ
มันเป็นเพลน
มึงเห็นมึงขี่รถมึงเห็นบ่นี่ทางนะ
รู้จักไลฟ์สไตล์ไง ไลฟ์สไตล์
โอ้ใช้ชีวิตจังไดวะสุนี่วะกูถามสู้ๆใช้ชีวิตกันจังได สูเฮ็ดผมสูใช้ชีวิตจังไดเอา
ก็ใช่ปกตินี่แหละ
โอ้
แค่มันไม่เห็นข้างหนึ่ง มันเห็นข้างเดียว
โอ้มันเป็นเทรน โอ้ กูถามนะ กูขอซะตาข้างนี้ฮะ มึงบ่ใช้มันบ่ ขอซะใช้ข้างเดียวเนาะ ขอซะ เออ